คออาหารป่าต้องถูกใจร้านนี้ค่ะ ร้านพี่แมวอาหารป่ารวมอาหารป่าหายากรสจัดจ้าน โบราณแท้ๆขายมาแล้วกว่า 30 ปีทำเองทุกอย่างตั้งแต่จ่ายตลาดแล่ปลาตำน้ำพริกแกงคั้นกะทิกันสดๆ เสิร์ฟมาแต่ละจานอุ้ยอลังการสุดๆ เริ่มที่จานแรกปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม เลือกไซส์ปลามากำลังดี ทานได้ทั้งก้างเลือกใช้กระเทียมไทยสับทอดมากรอบๆไม่เชื่อลองฟังเสียงดู
เนี่ย
ต้มยำปลาช่อนนาเผ็ดจัดจ้าน เปรี้ยวเค็มนิดนิดปลาช่อนเนื้อสดมาก
พุง
นุ่มเนียนไม่มีกลิ่นคาวทอดมันปลากายมีความหอมพริกแกงทอดมากำลังดี
ทอด
เนื้อเหนียวนุ่มอร่อย อุ้ยชิ้นเบริ่มเทิมหมาติดใจเลย ผัดเผ็ดไข่อ่อน ไข่อ่อนคือดีมาก เหมือนกินไข่ยางมะตูมเผ็ดร้อนจัดจ้าน หอมใบกระชาย ฉู่ฉี่ปลาหมอจานนี้แหละชอบมาก เป็นการทำฉู่ฉี่แบบโบราณที่ลงปลาสดกับพริกแกง ใช้กะทิและพริกแกง ซึมเข้าเนื้อปลากินแล้วรสชาติละมุนเนื้อปลาหมอเด้งดึงดังเครื่องพริกแกงนี่รสถึงเครื่องสุดๆ ร้านพี่แมวอาหารป่าอยู่ตลาดไทโซนต้นไม้เปิด 9:30 ถึง 1 ทุ่มครึ่งค่ะ